ครับก็สวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> ดึกนิดนึงนะครับสักเวลา3 ทุ่ม เกือบจะ4 ทุ่มนะครับเวลาที่ผมถ่ายอยู่นะครับ ก็ คิดอยู่นานนะว่าจะถ่ายลงดีหรือเปล่านะครับ ก็มี เป็นของใหม่มากนะครับเนี่ย มีเป็นของใหม่ 2-3 ชิ้นนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปหล่อวันนี้ก็ไม่มีพวกเนื้อผงเนื้ออะไรเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ ก็เป็น หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ พิมพ์วัดท่ามะไฟ นะวันนี้เพิ่งได้มา ล่าสุดนะครับ เมื่อตอนเย็นนะครับพอดีก็เดินตลาด คลองถมนะครับแนวใน เมืองนะครับ ก็ได้มา1 องค์นะครับ ผิวแบบนี้คล้ายๆแบบพิมพ์ขี้ตาที่ผมเคยได้มานะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับก็ อุดหนุนได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ทุกท่านนะครับที่ทักเข้ามาปิดพระกันวันนี้ก็มีปิดไป ก่อนหน้านี้ก็มีปิดท่ามะไฟไป1 องค์นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้โห พูดถึงเนื้อหาเขานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเนี่ย แหม่ ชัดจ้านะครับ วันนี้ก็ไม่รู้นะว่าแสงเงาเป็นไงนะครับ ถ้า <laughs> มืดไปหรือว่าสว่างไปก็ บอกกันได้นะครับ ถ้าไปไวก็ทักมาขอดูรูปหลังไมค์ได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับ ที่หมายเลขนะครับ06เลข ID นะครับ 0634326736 นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ วันนี้ก็เป็น จอบเหรียญพ่อไปนะครับ โอ้โห นี่ได้มาผิวเดิมๆนะครับ ถ้าเร็วไปก็ขออภัยนะครับ ก่อนนอนนะถ่ายลงสักหน่อยนะ มีเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น รูปหล่อนะครับ เปิด <coughs> ไว้ไม่แพงนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้หลวงพ่ออะไรนะครับเนี่ยที่จังหวัดพิโลกนะครับ ไม่ไกลจากพิจิตรนะครับ นี่ต่อมาเป็นรูปหล่อ นะครับ หลวงพ่อนะผมไม่ ลืมแล้วหลวงพ่อทบหรือเปล่านะครับแบบนี้ ใช่ป่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บถ้าเร็วไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับวันนี้ก็ มาแบบสั้นๆนะครับให้พี่ๆดู กันไม่เบื่อนะครับ นี่หลวงปู่สุขอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ นี่เป็นอีกหนึ่ง องค์ที่ได้มานะครับ มีจานนะครับมีจาน ต่อมาก็เป็น หลวงพ่อเงิน อันนี้เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือว่าเป็นอะไรนะก็พอมีน้ำหนักนะครับ ก็ได้มาเก่าๆหลายๆ ชิ้นนะครับพอดีก็ได้ เขี่ยกองมานะครับ เจอสวยๆก็หยิบมาไม่รู้เป็น ที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ รูปหล่อ พิมพ์นิยมนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อสุขนะครับ อันนี้ก็เคยลงไปนานแล้วนะเนี่ย นี่6 องค์ไม่ตัดนะครับ ข้างหลังครับไม่มีจานอะไรอันนี้ก็เป็นของแปลกนะเผื่อพี่ๆสนใจนะครับ ปล่อยราคาไม่แพงนะครับ2 องค์ตัดอันนั้นก็เคย ขายไปแล้วนะครับอันนี้ก็ยังเหลือที่เป็น6 องค์ไม่ตัดนะครับนี่ต่อมาหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ นี่รูปหล่อ เนื้อหาก็เก่าตามสภาพ กาลเวลานะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายก็เป็น พระปิดตานะครับ อันนี้มัน เป็นผิวยังไงนะครับเนี่ย บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่สวยอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตีไปที่ไหนอะไรไงนะครับเนี่ย คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ